ลองโดดลงมานะ
ฮะ
ลองโดดลงมา
เดี๋ยวขอลดน้ำหนักก่อนนะครับ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้น เป็นไงบ้างครับสงกรานต์สนุกไหมจ๊ะ ผมว่าน่าจะสนุกนะที่ระยองนะ อ้าว วันนี้ผมก็สนุกเหมือนกันแล้วก็รู้สึกดีเพราะได้เจอคนสวยและเซ็กซี่แบบพี่นะ อยากฟังเพลงอะไรไหมจ๊ะวันนี้เป็นวันพิเศษของทุกคน อาจับมือทางนั้นก่อน อะไรครับต้นอะไรนะ
นี่เดี๋ยวนี้ถึงกับมีต้นไม้มาให้กันแล้วเหรอครับ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปปลูก สวัสดีข้างหลังนะขอเสียงข้างหลังหน่อยครับ